สวัสดีครับ ผมอาจารย์แนทนะครับ วันนี้อาจารย์ก็จะมาทำการพยากรณ์ล่วงหน้านะครับสำหรับเดือนกันยายนปีพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบหก ต่อนะครับ หลายๆท่านนะครับที่ มี direct message มาหาอาจารย์นะครับว่าเกิดวันเดือนปีนี้เวลานี้จังหวัดนี้นะครับ อยู่ลัคนาราศีใดนะครับ อาจารย์ก็ขอให้นะครับ แอด ไลน์ Official Account นะครับมาหาอาจารย์ที่ แอท ไซน์ สองศูนย์เก้า เอ แอล อาร์ แซด โอ นะครับ หรือตามรายละเอียดด้านล่างหน้าจอนะครับ อย่าไปพิมพ์อยู่ใน YouTube นะครับ เพราะว่าอาจารย์จะไม่ได้ไปดูตรงนั้นตลอดเวลานะครับ แต่ถ้าอยากจะทราบจริงๆก็ แอด ไลน์ Official Account มาหาอาจารย์ได้นะครับ แล้วก็สอบถามมาได้นะครับ ในส่วนของการสอบถามลัคนาราศีไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับ ก็ขอให้ทุกๆท่านนะครับ ทราบข้อมูลตรงนี้นะครับ เพราะมีหลายคนเลยไปพิมพ์ไว้ในนั้นนะครับ บางทีอาจารย์ก็อาจจะตอบบ้างไม่ตอบบ้าง หรือบางคนพอทราบแล้วก็รีบแอดมาที่ ไลน์ Official Account นะครับ อาจารย์ก็จะตอบให้ได้นะครับ อันนี้ชัดเจนนะครับ แล้วก็สำหรับท่านใดนะครับที่ ฟังคลิปอาจารย์มาอย่างต่อเนื่องแล้วนะครับ ก็จะพอทราบนะครับบางส่วนแล้ว แต่ถ้ายังมีข้อสงสัยประการใด หรือว่าต้องการที่จะตรวจดวงชะตาอย่างละเอียดนะครับ ก็สามารถแอดไลน์ Official Account มาหาอาจารย์ได้ที่เดียวกันนะครับ หรือถ้าใครสะดวกก็สามารถสแกน คิว อาร์ Code ผ่านทางหน้าจอได้เลยนะครับ และที่สำคัญนะครับ ท่านใดที่รอติดตามนะครับ ความรู้เกี่ยวกับเรื่องโหราศาสตร์ไทยนะครับ ก็อย่าลืมนะครับ ติดตามช่องทางอาจารย์แนทดูดวง Channel ไว้นะครับ เพราะว่าเดี๋ยวอาจารย์จะทำการบันทึกรายการของการพยากรณ์แบบภาพรวมให้จบนะครับ ทั้ง สิบสอง ราศีให้ครบนะครับ จนถึงเดือนธันวาคม ปีพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ ภายในเดือนเมษายนนี้นะครับ ถ้าอาจารย์ทำตรงนี้เรียบร้อยแล้วเนี่ยอาจารย์ก็จะทำคลิปนะครับ ในส่วนของเรื่องโหราศาสตร์ไทยต่อนะครับ และถ้าเสร็จอย่างไรนะครับ อาจารย์ก็จะอัพขึ้นนะครับ ให้ได้รับชมกันนะครับ วันนี้วันที่อาจารย์บันทึกรายการอยู่นี้นะครับ ก็ตรงกับวันพฤหัสบดีที่ ยี่สิบหก มกราคมนะครับ ปีพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ ก็จะใช้เวลาประมาณ สาม วันนะครับ อาจจะเป็นช่วงวันพฤหัสศุกร์เสาร์หรือไม่ก็อาจจะไปถึงวันอาทิตย์นะครับ ก็แล้วแต่ช่วงจังหวะเวลาที่พอมีเวลานะครับ ก็ถ้าท่านใดสนใจก็อย่าลืมนะครับ ติดตามนะครับ ในส่วนของการพยากรณ์นะครับ ของช่องทางอาจารย์แนทดูดวง Channel ไว้นะครับ บางท่านที่ยังสงสัยอยู่ว่า เอ๊ะ ทำไมเข้ามาดูแล้วทำไมมันพยากรณ์ล่วงหน้าไปหลายเดือนเลยนะครับ ก็คือเป็นนโยบายนะครับของช่องทางอาจารย์แนทดูดวง Channel นะครับ ว่าจะทำนายหรือว่าพยากรณ์ล่วงหน้าเนี่ย อย่างน้อยล่วงหน้ามากกว่า สอง เดือนอยู่แล้วนะครับ แล้วล่าสุดณปัจจุบันนี้ก็น่าจะเป็นการพยากรณ์มากกว่า สี่ เดือนขึ้นไปแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นก็ใครที่ต้องการจะวางแผนชีวิต หรือต้องการที่จะรู้ข้อมูลอะไรดีอะไรไม่ดีต้องทำอย่างไร หรือมีมุมมีเกณฑ์ที่จะเจ็บไข้ได้ป่วยอย่างไร ก็สามารถติดตาม ทางช่องทางของอาจารย์แนทดูดวง Channel ไว้นะครับ อาจารย์ก็ขอฝากข้อมูลเบื้องต้นไว้เท่านี้นะครับ กลับเข้าว่ากันนะครับในส่วนการพยากรณ์นะครับสำหรับชาวลัคนาราศีธนูนะครับ ประจำเดือนกันยายน ปีพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ ชาวลัคนาราศีธนูนะครับมีดาวประจำตัวคือดาวพฤหัสบดีนะครับ แล้วถ้าเราพูดถึงเรื่องการงานนะครับ ประจำเดือนกันยายน ปีพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบหก จะเป็นอย่างไรนะครับ ดาวที่เรือนภพกัมมะก็คือดาวพุธนะครับ ดาวพุธก็ยังอยู่ในเรือนภพสุภะนะครับจนถึง ยี่สิบเจ็ด กันยายน ปีพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบหก นั่นหมายความว่าอะไรนั่นหมายความว่าการงานมีมุมมีเกณฑ์ที่จะประสบความสำเร็จนะครับในช่วงเวลานี้นะครับก็ค่อนข้างชัดเจนนะครับและอีกในมุมหนึ่งก็มีมุมมีเกณฑ์ที่จะเขาเรียกว่าได้โปรเจกต์ใหม่ๆหรือได้งานใหม่ๆในช่วงเวลานี้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับ แล้วหลังจาก ยี่สิบแปด กันยายนไปแล้วจนถึง สิบสี่ ตุลาคม ปีพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับดาวเจ้าเรือนภพกัมมะดาวพุธก็จะยกเข้าสู่เรือนภพกัมมะนะครับกัมมะกัมมะนะครับได้ตำแหน่งเป็นเกษตราธิบดีก็ถือว่าในมุมนี้ การงานก็ยังดีอย่างต่อเนื่องไปยาวๆนะครับเพราะฉะนั้นชาวลัคนาราศีธนูรู้แบบนี้แล้วนะครับก็ขอให้ตั้งหน้าตั้งใจนะครับลุยให้เต็มที่นะครับ สิ่งที่ดีๆนะครับกำลังจะเข้ามาสิ่งที่ดีกำลังจะเกิดขึ้นนะครับเกี่ยวกับเรื่องการงานนะครับก็ค่อนข้างชัดเจนนะครับในช่วงเวลานี้นะครับ การงานถือว่ามีมุมมีเกณฑ์ที่ดีอย่างนี้แล้วแล้วการเงินจะเป็นอย่างไรในช่วงเดือนกันยายนปีพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะครับดาวเจ้าเรือนภพกดุมภะก็คือดาวเสาร์นะครับก็ยังอยู่ในเรือนภพสัจชะนะครับได้คู่มิตรใหญ่กับเจ้าเรือนนะครับตั้งแต่หนึ่งมีนาคมปีพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะครับไปจนถึง สิบสอง กุมภาพันธ์ปีพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบเก้านะครับก็ถือว่ามีมุมมีเกณฑ์มีรายจ่ายนะครับรายจ่ายเกี่ยวกับการเดินทางเกี่ยวกับการพบปะเกี่ยวกับการไป เรียนรู้หรือไปหา connection ใหม่ๆในช่วงเวลานี้นะครับ ก็ถือว่าเป็นอะไรที่ชัดเจนนะครับแต่อย่างน้อยก็ให้เรารู้ว่าการที่เราจะจ่ายไปขอให้จ่ายแล้วส่งผลประโยชน์นะครับให้กับตัวเรานะครับในเรื่องของการงานนะครับก็ค่อนข้างชัดเจนนะครับ อย่างน้อยก็ถือว่ามันก็ยังมีมุมที่ดีนะครับเราก็บริหารจัดการเรื่องการเงินให้ดีอย่างที่อาจารย์ได้บอกไปแล้วนะครับในหลายคลิปใครที่มีโอกาสได้มารับชมคลิปนี้อย่างน้อยๆคุณมีเวลาเตรียมความพร้อมล่วงหน้านะครับณเวลานี้ก็มากกว่าสี่เดือนแน่ๆนะครับ เพราะปัจจุบันนี้นะครับวันที่อาจารย์บันทึกรายการอยู่นี้ตรงกับวันเสาร์นะครับที่ยี่สิบแปดมกราคมปีพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะครับส่วนคลิปนี้นะครับอาจารย์ก็จะอัพขึ้น YouTube นะครับในวันที่เจ็ดมีนาคม ปีพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะครับนั่นหมายความว่าอะไรนั่นหมายความว่าคุณมีเวลาเตรียมความพร้อมอย่างน้อยๆมากกว่าสี่เดือนแน่ๆนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าใครสนใจหรือว่าต้องการนะครับที่จะ วางแผนล่วงหน้านะครับก็ให้ติดตามช่องทางอาจารย์แนทดูดวง Channel ไว้นะครับแล้วก็ฝากกด Subscribe ให้ทางอาจารย์ด้วยนะครับ การงานถือว่ามีมุมมีเกณฑ์ที่ดีนะครับส่วนการเงินมีมุมมีเกณฑ์รายจ่ายนะครับแต่อย่างน้อยก็ไม่ถึงกับเสียหายมากนะครับเพราะได้คู่มิตรใหญ่กับเจ้าเรือนนะครับแต่เรื่องคู่ครองความรักหุ้นส่วนจะเป็นอย่างไรนะครับในช่วงเดือนกันยายนดาวเจ้าเรือนภพปัตตนิก็คือดาว พุธนะครับซึ่งเป็นดาวดวงเดียวกับดาวเจ้าเรือนภพกัมมะนะครับณปัจจุบันก็ยังอยู่ในเรือน ภพสุภะนะครับจนถึงวันที่ยี่สิบเจ็ด กันยายนนะครับปีพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะครับ ปัตตนิสุภะนั่นหมายความว่าเรื่องคู่ครองความรักหุ้นส่วนก็ถือว่าเป็นไปในทางที่ดีนะครับก็ค่อนข้างชัดเจนนะครับก็ไม่ต้องเป็นกังวลใดๆนะครับในช่วงเวลานี้นะครับ แล้วหลังจากวันที่ ยี่สิบแปด กันยายนนะครับดาวที่เรือนภพปัตตนิก็จะยกเข้าสู่เรือนภพกัมมะนะครับปัตตนิกัมมะ จนถึงวันที่ สิบสี่ ตุลาคม ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับนั่นหมายความว่าในช่วงเวลานี้เรื่องคู่ครองความรักหุ้นส่วนก็เป็นไปในทางที่ดีชัดเจนมากนะครับ อย่างไรก็แล้วแต่นะครับก็ขอให้ชาวลัคนาราศีธนูนะครับสู้ลุยให้เต็มที่บริหารจัดการการเงินที่ดีนะครับส่วนเรื่องอื่นๆก็ถือว่า อยู่ในเกณฑ์ที่ดีนะครับก็ชัดเจนนะครับ แล้วถ้าเรามาพูดถึงเรื่อง สุขภาพนะครับโรคภัยไข้เจ็บอุบัติเหตุนะครับในช่วงเดือนกันยายนนะครับอย่างน้อยๆก็ถือว่าเป็นไปในทิศทางที่ดีก็ค่อนข้างชัดเจนนะครับโรคภัยไข้เจ็บนะครับไม่มีมารบกวนนะครับในช่วงเวลานี้เพราะดาวประจำตัวก็โคจรนะครับอยู่ในมุมที่เข้มแข็งนะครับก็คือดาวพฤหัสบดีนะครับได้ตำแหน่งเป็นราชาโชคด้วยนะครับ ก็ถือว่าเป็นอะไรที่ดีสำหรับชาวลัคนาราศีธนูนะครับ ส่วนเรื่องอุบัติเหตุนะครับในช่วงเวลานี้ก็ถือว่าแคล้วคลาดปลอดภัยนะครับไม่ต้องเป็นกังวลนะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นอย่างที่อาจารย์ได้พยายามบอกไปแล้วในหลายคลิปนะครับก่อนหน้านี้ว่าก็ขึ้นอยู่กับพื้นดวงเดิมของแต่ละคนด้วยนะครับว่าพื้นดวงเดิมคุณ มีดาวนะครับ ตำแหน่งอะไรบ้างนะครับอยู่ในราศีจักรตีไวตกอะไรนะครับแล้วทักษะเดิมเป็นอะไรทักษะจรเป็นอะไรนะครับก็ค่อนข้างชัดเจนนะครับมันก็จะลงดีเทลนะครับรายละเอียดได้ลึกกว่าการพยากรณ์แบบภาพรวมนะครับซึ่งการพยากรณ์แบบภาพรวมก็จะเน้น ภาพรวมนะครับจริงๆนะครับของชาวลัคนาราศีธนูนะครับ อย่างน้อยก็ให้รู้ไว้เลยว่าการงานในช่วงเดือนกันยายนมีมุมมีเกณฑ์ที่ดีแน่นอนครับการเงินมีมุมมีเกณฑ์มีรายจ่ายก็บริหารจัดการให้ดีๆส่วนเรื่องคู่ครองความรักหุ้นส่วนก็เป็นไปในทางที่ดีชัดเจนนะครับ สุขภาพโรคภัยไข้เจ็บก็ถือว่าปลอดโปร่งโล่งสบายดีอุบัติเหตุแคล้วคลาดปลอดภัยนะครับก็ขอให้ชาวลัคนาราศีธนูสู้ๆนะครับอาจารย์ก็ขอให้ชาวลัคนาราศีธนูทุกๆคนโชคดีนะครับวันนี้เราขีดชะตาชีวิตของเราเองได้ด้วยการทำความดีละเว้นจากความชั่วสวัสดีครับ